ก็ต้องห่วงใยคนที่อ่อนแอสุดใช่ไหม ต้องไปเฝ้าดูแลว่าคนนี้เป็นโรคต้องพาไปโน่นนั่นจะดูแล คนนี้ก็ไม่ต้องแล้วคนนี้โอ้ปล่อยเขาเลยเขาจะไปไหนก็ไปเขาเก่ง นี่คือการดูแลครอบครัวเป็นแบบนี้จริงไม่จริง แต่นะฮะ มันเป็นอะไรที่มันฝังอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่ต้องดูแลคนที่อ่อนแอ นะเพื่อที่จะให้เขาเก่งเหมือนคนโต อันนี้คือความ mindset ของการปกครอง ดูแลระหว่างในครอบครัว เห็นไหม ผู้นำกับ ผู้ตามคือลูกเขาเนี่ย แต่ ในธุรกิจออนไลน์บางทีเราไปติดกับดักเรื่องของการดูแลคนอ่อนแอก่อน จริงไม่จริง มันเหมือนต้องไปปลดล็อกก่อน เพราะว่าอันนี้มันฝังอยู่นี่ ว่าเราต้องไปดูแลคนที่อ่อนแอก่อน คนที่ไม่เก่งก่อนเพื่อให้เขาจะพัฒนาให้เก่งเหมือนคนที่เก่งก่อนจริงไม่จริง มันเป็นความเป็นอะไรที่มันฝังอยู่เนี่ยแต่พอเรามาตั้งบริษัท นะเรามาทำธุรกิจธุรกิจออนไลน์เรามีผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ย จากหนึ่งแสนคนผู้ตายตามผู้ติดตามหนึ่งแสนคนเราได้ผู้นำ อยู่ในอยู่มา หนึ่งพันห้าร้อย คน นะเปรียบเทียบนะ ตีว่าเป็นหนึ่งร้อยคนเห็นไหมถ้าเห็นนะมองเห็นภาพไหม เนี่ย มันก็จะมีคนที่อ่อนแอ คนที่กลางๆ คนที่เก่ง ไอ้คนนี้ก็ขายเก่ง ถ่ายทอดเก่ง ทำคลิปก็เก่งออกไลฟ์สดก็เก่ง ทำคอนเทนต์ก็เก่ง ในการยิงแอดก็เก่ง ขายก็เก่งอะไรก็เก่งมันเก่งไม่เหมือนกัน คนนี้เก่งเก่งเก่งไอ้คนนี้ไม่ให้เก่งไอ้คนนี้โอ้โหไม่เอาเลย ไม่เรียนด้วย ยังพอไม่เรียนด้วยนะไม่มาติดตามไม่ค่อยดู จะเจออยู่ในองค์กรท่านนี้ จริงๆความถามคือ เรามันติดนิสัยเราไปชอบดูแลคนที่อ่อนแอก่อนใช่ไหม อ่าคนที่เก่งมันเก่งแล้วไงปล่อยมันเลยไปเลยเออให้มันไปทำเองอะไรเงี้ย ค่อยไปพัฒนาคนที่อ่อนแอก่อนให้เป็นคนเก่ง อันนี้คือ ติดหลุมพรางแห่งการพัฒนาคน เนี่ยเราไป เรามีความรู้สึกต้องมีเงี้ย จริงไหมจริง เออเนี่ยสำคัญ มันเหมือนกับ เคยได้ยินไหมฮะ ไปโดยสารเครื่องบินอ่ะ อ่าค่อยมีเอ่อ แอร์โฮสเตสเขาจะมาพูดเนาะ ท่านผู้โดยสารโปรดคะเอ่อเมื่อไหร่มีแรงดันกดแรงความกดอากาศ ความกดดันในในห้องเครื่องมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทำให้ในห้องผู้โดยสาร มีปริมาณออกซิเจนไม่เพียงพอแล้วเราจะมีหน้ากากนี่หล่นลงมา และให้ทุกท่านนี่ทำการปิด หน้ากากท่านก่อนก่อนที่จะไปดูแลกับ นะกับลูกหรือคนที่คนแก่เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม เขาให้เราดูแลตัวเองก่อน แล้วค่อยไปดูแล ดูแลเด็กหรือคนชรา เขาประกาศอย่างนี้จริง นั่นก็คือเหมือนกัน เปรียบเดียวกับเหมือนการทำธุรกิจ ในการทำธุรกิจแล้วเนี่ย เราต้องไปโฟกัสคนที่แข็งแรงคนที่เก่ง ไม่ใช่ไปโฟกัสคนที่อ่อนแอ การทำธุรกิจเราต้องมี mindset แบบนี้ต้องไปพัฒนาคนที่เข้มแข็ง ดูแลไปรักดูแลเขาคนที่เก่ง คนที่อ่อนแอ มันต้อง บางทีมันก็ต้องสละ กฎยี่สิบ แปดสิบมันก็คืออย่างนี้ นะจะได้บาถูกงานหนึ่งร้อย งานหนึ่งร้อยฮะงานหนึ่งร้อยฮะ จะมีคนเก่งอยู่ยี่สิบคน คนที่อ่อนแออยู่แปดสิบความหมายคืออย่างนี้นะ ฟังนะฮะ งานหนึ่งร้อย จะมีคนเก่งอยู่ยี่สิบ คนที่แบบอ่อนแอกลางๆอยู่ประมาณแปดสิบเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้ทุกองค์กรจะมีคนเก่งและคนไม่เก่งคนไม่เก่งมันจะเยอะกว่า นะ ในทีมเราอะเสร็จแล้ว หนึ่ง คนที่หนึ่งนาย A นาย A มุ่งไปพัฒนาคนที่เก่งยี่สิบนะ เอออีกคนหนึ่ง นาย B แล้วกันมุ่งไปพัฒนาคนที่แปดสิบเพื่อให้เขาเก่งเหมือนคนยี่สิบ เห็นภาพเนาะ อ่านะ mindset สองคนน่ะคน A คน B ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ไอ A มุ่งไปพัฒนาคนที่เก่งแค่ยี่สิบคน แล้วก็ไม่ ไม่พัฒไม่ไปพัฒนาไปโฟกัสกับคนแปดสิบคนที่อยู่ในพวกอ่อนแอ นะ อันที่สองคือนาย B คือไปโฟกัสมุ่งไปพัฒนาคนที่แปดสิบคนที่อ่อนแอ เพื่อให้เขาทันกับคนที่ยี่สิบ อันนี้นะทำงานไม่เหมือนกันนะ ผลลัพธ์มันก็ไม่เหมือนกัน ยังไงผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนกันฟังนะฮะ นาย A ไปมุ่งพัฒนาคนยี่สิบ นะแล้วเขาเป็นไงฮะเขาเก่ง เขาเก่งนะเขาทำเหมือนเราอะเขาก็ไปพัฒนา งาน ได้มาอีกแปดสิบรวมเท่ากับหนึ่งร้อย เขาเก่งไงเขาสามารถพัฒนาให้ได้ถึง อีกแปดสิบ จากหนึ่งคนนะเออเพิ่มมาสี่อ่ะนะนะเออเหมือนกับเพิ่ม เขาเก่งไงเขาสามารถ สร้างการเติบโตของธุรกิจได้เก่ง แปดสิบรวมเท่ากับหนึ่งร้อย ได้ยินอ่ะเคลียร์เนาะแต่คนที่สอง ไปโฟกัสคนที่แปดสิบ เพื่อให้เก่งเหมือนคนยี่สิบ นะปรากฏว่าไปโฟกัสคน แปดสิบแต่ไม่ได้โฟกัสคนยี่สิบ คนยี่สิบก็เริ่มมา ไม่แผ่วแผ่วนะ ไม่อยากทำต่ออย่างเงี้ยแต่ไปมุ่งโฟกัสคนแปดสิบปรากฏว่าคนแปดสิบไปก็เหลือแค่สี่สิบ สี่สิบบวกยี่สิบก็เหลือหกสิบเห็นหรือยังคนสองคนการโฟกัสไม่เหมือนกัน ไปโฟกัสคนจำนวนเยอะ โอกาสเราจะได้คนที่เก่ง โอ้โหนะ มันโอกาสที่จะไปให้ธุรกิจเรามันน้อย ถ้าเรามาโฟกัสคนที่ยี่สิบน้อยกว่ามันจะได้เนื้องานน้อยอันนี้ความหมายของยี่สิบแปดสิบเป็นเรื่องของการเอาความคิดแนวคิดเนี่ย เอาไปโฟกัสคนที่เก่ง คนที่เยี่ยมสามารถเป็นถ่ายสามารถรับความรู้จากเราไปได้โดยที่เขาสามารถไปส่งต่อเป็นผู้นำต่อนี่คือสำคัญเนาะเป็น mindset เนาะ ของผู้ประกอบการอาจารย์ผมเนี่ยเขาใช้ในการพัฒนาคนอย่างนี้เลย เขาจะดูแลคนที่เก่งกว่า ไปโฟกัสก่อน มันจะต่างเรื่องของการดูแลครอบครัวน่ะพ่อแม่ลูกอ่ะมันจะไม่เหมือนกันต้องอย่างนี้นะ บางทีเราติด mindset ของ การเคยเป็นพ่อแม่ดูแลลูกอ่ะ เราก็ดูแลลูกที่อ่อนแอก่อนเนี่ยแต่ในธุรกิจมันไม่เหมือนกันต้องไปโฟกัสคนที่เข้มแข็งกว่าเนาะ